เมื่อไม่กี่วันมานี้ เราชาวไทยก็คงได้เห็นภาพสลักที่หลุดออกมาเกี่ยวกับกองทัพเสียมกุก ซึ่งเป็นส่วนที่ทางเขมรพยายามที่จะปกปิด ซึ่งเนื่องด้วยปัจจัยอะไรนั้นทุกคนคงทราบกันดี แต่โชคดีที่ทางชาติตะวันตกได้มีการแปลและบันทึกไว้ก่อนแล้ว ทำให้เราได้เห็นภาพสลักผู้บุกเบิกชาติสยามของเราที่โดนเรียกว่าเสียมกุก ซึ่งวันนี้ช่องของเราจะนำพาทุกท่านไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับผู้บุกเบิกชาติสยามของเรา แต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณข้อมูลจากแฟนเพจ Asian เอส อี เอ และข้อมูลเพิ่มเติมจากบทความนามปากกาคนถางทาง จากบันทึกของเอเตียนเอโมนิเย ซึ่งเป็นนักสำรวจชาวฝรั่งเศส และเป็นคนแรกที่ได้จัดทำการสำรวจการล่มสลายของอาณาจักรเขมร ซึ่งจากบทความของเอเตียนก็ได้มีการแปลเป็นภาษาอังกฤษโดยเบเนดิกต์ แอนเดอร์สัน ซึ่งมีเนื้อหาดังนี้ ต้นปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เอเตียน เอโมนิเย ได้แปลจารึกชิ้นเล็กๆที่ระเบียงนครวัด ชี้ให้เห็นว่าด้านหน้าของกองทัพเขมรคือกองทัพทหารเสียมกุก ซึ่งท่านเชื่อว่าเป็นภาพของชาวสยามที่เก่าแก่ที่สุด หรือในหนึ่งคือคนไทยนั่นเอง ด้วยประการนี้เอง ท่านก็ได้ยืนยันประเด็นที่ท่านได้นำเสนอไว้ก่อนคือจากจารึกจามปี หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ที่ได้กล่าวถึงเชลยชาวสยามที่พระเจ้าชัยปรเมศวรวรมันที่ สิบเอ็ด นำไปถวายไว้ที่โปนากาแห่งเมืองยาตรัง อย่างไรก็ตาม ศาสตราจารย์ยอสเซเดได้ตรวจและแก้การแปลจากจารึกของเอโมนิเย และได้ตีพิมพ์งานแปลของท่าน และใช้ชื่อว่า นี่เสียมกุก และใน เค สองเก้าแปด ซึ่งรหัสเนี้ยเป็นการแบ่งตามโซนที่พบการสลักบันทึก รหัสนี้จะอยู่ในหมายเลขสอง จากแผนผังนครวัดซึ่งก็คือบริเวณปีกฝั่งตะวันออกของระเบียงทางทิศใต้นั่นเอง จากภาพสลัก เค สองเก้าแปด บรรทัดที่ ยี่สิบแปด ได้มีการบันทึกและแปลเป็นไทยได้ว่า ผู้แทนพระองค์ของกษัตริย์ปามันเจนทละ ได้นำเสียมกุกมา สำหรับนักประวัติศาสตร์ที่เลื่องลือแห่งอินโดจีนท่านนี้อย่างเอโมนิเย่ ก็ไม่มีที่ทางให้กับข้อสงสัยใดๆว่านี่คือคนไทยกลุ่มแรกสุด ที่แทรกซึมเข้ามาในตอนกลางของสยาม และได้เข้ามาติดต่อสัมพันธ์กับคนจามอย่างต่อเนื่อง และภายหลังกับคนเขมรในคริสตศตวรรษที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง แนวคิดนี้นักวิชาการทุกคนสืบทอดและเขียนกันต่อๆมา ในปีคริสตศักราช หนึ่งสองแปดสอง และ หนึ่งแปดสองห้า จักรวรรดิกุบไลข่านก็ส่งทูตมายังเสียนและหลอหู ซึ่งเสียนคือสยามและหลอหูคือละโว้ นักวิชาการแปลไว้อย่างแม่นยำและชัดเจนว่า นี่คือสยามและลพบุรี และสยามก็หมายถึงอาณาจักรไทยที่สุโขทัย ทูตจากเสียนล้อเองก็ยังไปเยือนเมืองกวางตุ้งในปีคริสตศักราช หนึ่งสองเก้าสอง เป็นต้นมา จากจุดนี้แหละที่คนจีนเรียกชื่อประเทศนี้ว่าเสียน หรือไม่ก็เป็นคำผสมว่าเสียนล้อ ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาที่คนจีนจะได้ยินชื่อนี้มาจากคนเขมรที่มีอำนาจเหนือดินแดนแถบนี้ และกับผู้คนที่เขมรมีการติดต่อสัมพันธ์เป็นสำคัญที่สุด ชาวเขมรใช้คำว่าเสียมสำหรับเรียกดินแดนประเทศนี้ และก็รักษาคำนี้ไว้จนกระทั่งปัจจุบันในรูปของคำว่าเซม พงศาวดารภาษาบาลีได้นำคำนี้ไปแปลงเป็นสยามเทศะ ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งสามสามเก้า เป็นต้นมาแล้ว เราได้พบมาแล้วว่าคนจามและคนพม่าใช้คำว่าเสียม คนมอญใช้คำว่าเซม และต่อมาคนมาลายูก็ใช้คำว่าเสียม อาจจะเป็นไปได้ว่าชาวโปรตุเกสได้คำว่าซีอาวมาจากคนมาลายูนั่นเอง ซึ่งชาวยุโรปอื่นๆได้สืบทอดกันมา ไม่มีข้อสงสัยใดๆ ว่านับตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบสาม เป็นต้นมา คำว่าเสียมหมายถึงอำนาจที่มีศูนย์กลางอยู่ที่สุโขทัย หรือคนไทยนั่นเอง และสอดคล้องกับการแปลภาษาขอมโบราณจากสลักที่นักเขียนนามปากกาคนถางทางได้พูดไว้ในบทความของตนว่า นี่ไงพวกสยามของเรา ผมแปลกุกว่าของเรา นักองค์ราชการิยาภักดิ์พมานเจนชละเป็นผู้นำเหล่าทหารสยาม และท่านก็ได้ตีความเพิ่มเติมในบทความไว้ว่า ณที่นี้เราน่าจะคิดกันต่อไปได้ว่าทำไมมีทหารแค่สองเหล่า คือละโวกับสยาม แล้วทหารหลักคือทหารขอมหายไปไหนเสียล่ะ ผมตอบดังๆว่า ขอมในสมัยโน้นที่ทำการแกะสลัก เขาเรียกตัวเองว่าสยามสินะครับ ไม่งั้นคงไม่มีคำว่านี่ไงสยามของเรา ซึ่งคำว่ากุก ผมแปลว่าของเรา ใครไม่เชื่อก็ไม่ว่ากัน ซึ่งมันสอดรับกับอาการที่ทหารสยามไร้ระเบียบนั่นเอง ทหารสองเหล่านี้ทำการรบชนะอริราชศัตรู น่าจะเป็นพวกแขกจาม โดยละโว้ส่งกองทหารมาช่วย สยามกุกเนื่องเพราะเป็นเมืองพี่เมืองน้อง ห้าร้อยปีต่อมาสยามถูกเขมรปฏิวัติ นำโดยตะซอกประแอม หรือพระเจ้าแตงหวาน คนสวนของพระราชาชัยวรมันที่เก้า ซึ่งมีบันทึกไว้ในพงศาวดารแรกของเขมรด้วย จนพระเจ้าอู่ทองนำชาวสยามหนีตายจากนครวัดมาก่อตั้งกรุงศรีอยุธยานั่นแล ถ้าหากใครชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อรับเนื้อหาใหม่ๆจากช่อง Main Point Insider สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสุขสวัสดิ์ทุกคน